Israel's Ultra-Orthodox Jews protest mandatory military duty เรื่องนี้มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน ผมจะเล่าฉบับย่อนะฮะท่านผู้ชมสามารถ ตามประเด็นนี้ต่อได้ จริงๆแล้ว DW สื่อเยอรมัน เขาเพิ่งทำรายงานนะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ที่พิธีกรเขาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการจากประเทศอิสราเอล เกี่ยวกับปัญหาซึ่งเกิดขึ้นในกรณีของคำสั่งศาลและคำสั่งศาลเนี่ยบังคับให้รัฐบาลอิสราเอลเนี่ย ใช้กฎหมายในการเกณฑ์ทหารอย่างเสมอภาค ซึ่งเราทุกคนก็คิดอยู่ว่าในประเทศอิสราเอลมีการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารอย่างเสมอภาคอยู่แล้ว เพราะว่า Wonder Woman ที่เรารู้จักกันดี Gal Gadot ซึ่งจะกลับมาเล่นในภาพยนตร์ Fast and the Furious ภาคที่ 11 เนี่ยนะฮะ Gal Gadot เนี่ยนะฮะที่จะกลับมาเล่นกับ The Rock กลับมาเล่นกับ วินดีเซลซึ่ง The Rock และวินดีเซลเขาคืนดีกันแล้วนะฮะแล้ว Gal Gadot ก็จะกลับมาเล่น เพราะว่าหมดบทบาทของการเป็น Wonder Woman ของ DC เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าเจมส์กัน ไม่ต้องการทำ Wonder Woman ต่อเนี่ยนะฮะ แต่ว่า Gal Gadot เนี่ยเขาก็โดนเกณฑ์ด้วย เขาโดนเกณฑ์ด้วย Gal Gadot เนี่ยซึ่งเป็นนางงามที่มีชื่อเสียงในประเทศอิสราเอลนะฮะเขาโดนเกณฑ์ทหาร อิสราเอลเนี่ยนะฮะเป็นประเทศเดียวที่ยิ่งกว่าเกาหลีในเรื่องของการเกณฑ์ทหาร เกาหลีใต้เกณฑ์ผู้ชายทุกคนไม่มีใบดำใบแดง นักร้องดังๆนะฮะตั้งแต่เรนยันทุกคนซึ่งเคยร้องเพลงในประเทศเกาหลีใต้ถ้าเป็นผู้ชายโดนเกณฑ์ทหารหมดไม่มีใบดำใบแดง เพราะว่าเกาหลีใต้เขามีความกังวลว่าจะมีสงครามกับเกาหลีเหนืออยู่ตลอดเวลา เขาเลยต้องรักษาดินแดนจริงๆนะในขณะที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยยิ่งกว่าเกาหลีใต้ตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็ต้องโดนเกณฑ์ทหารกันหมดนะฮะแต่ว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ต้องเกณฑ์ทหาร เพราะว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีในประเทศอิสราเอลว่าถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตด้วยการอุทิศตนในการศึกษาคัมภีร์ทอรา ในฐานะพลเมืองชาวจูอิชซึ่งจะใช้ชีวิตด้วยความเคร่งครัดศาสนาศึกษาคัมภีร์ทอราเพื่อมีบทบาทในสังคม ทางด้านศาสนาก็คือว่าคุณอุทิศตนให้กับศาสนาจักร ในที่นี้ก็เหมือนกับถ้าคุณอยู่ในเมืองไทย คุณจะใช้ชีวิตเป็นพระภิกษุสามเณรเนี่ย คุณก็จะสามารถทำวิธีการผ่อนผันจากการเกณฑ์ทหารได้ ในกรณีของประเทศอิสราเอลเนี่ยถ้าเกิดคุณไปศึกษาคัมภีร์ทอราเป็นระยะเวลา2ปี3ปีหรือคุณอาจจะมีบทบาทอุทิศตนต่อศาสนาไปตลอดชีวิตถ้าคุณเป็น Ultra Orthodox Jew เนี่ย ในประเทศอิสราเอลเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องโดนเกณฑ์ทหารกฎหมายเขายกเว้นไว้ให้ อันนี้เป็นสิ่งที่มีการบังคับใช้มาไปเวลานานและเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีแน่นอน ถามว่านะฮะและถ้าคุณไปดูรายงานชิ้นนี้โดย DW เนี่ย ซึ่งเข้าไปที่ YouTube Channel ของ DW ของสื่อของเยอรมันได้เนี่ย นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เขาให้สัมภาษณ์สื่อใน DW ว่า ตกลงแล้วเนี่ยก็มีประชาชนชาวอิสราเอลที่เป็นผู้ชายที่ยังอายุไม่มาก ที่ตัดสินใจที่จะอุทิศตน นะด้วยการศึกษาคัมภีร์ทอราคือผู้ชายที่เป็น Ultra Orthodox Jew ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องโดนเกณฑ์ทหารโดยที่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้เคร่งครัดหรือศึกษาศาสนาอะไรจริงจังมากนักแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาตลอดทั้งวันในการศึกษาคัมภีร์และก็ศาสนาแต่ว่าเป็นข้ออ้างในการหลีกหนีหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร นักวิชาการ ในส่วนที่สนับสนุนคำวินิจฉัยของศาลเนี่ย ก็ให้สัมภาษณ์ว่าที่ศาลวินิจฉัยเช่นนี้เนี่ยเหมาะสมแล้ว มันเป็นการให้บังคับให้รัฐบาลเนี่ยใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหารแบบที่ไม่เลือกปฏิบัติ คือขนาดไม่เลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงเนี่ยนะฮะผู้หญิงยังต้องโดนเกณฑ์เนี่ยทำไม Ultra Orthodox Jew ไม่โดน เพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยเขา อ้างอิงว่ามันจะต้องมีความเท่าเทียมกันและไม่มีการเลือกปฏิบัติถ้าเกิดรัฐบาลอิสราเอลจะเกณฑ์ แต่ปัญหาก็คือว่าคือณเวลานี้เนี่ย พลเมืองชาวอิสราเอลเนี่ยนะฮะ เริ่มมีความไม่พอใจต่อรัฐบาลเนทันยาฮูแล้ว ว่าสงครามในรอบนี้มันเริ่มปฏิบัติการไปเนี่ยไม่รู้จักจบแล้วไปไปมาๆมันก็ต้องเกณฑ์คนมากขึ้นเรื่อยๆเกณฑ์ไปเกณฑ์มาไม่ใช่แค่ต้องเกณฑ์ผู้หญิงแต่ว่าแม้กระทั่งกลุ่มซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยที่ต้องเกณฑ์เนี่ย Ultra Orthodox เนี่ยก็โดนเกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นก็มีนักวิชาการอีกสายหนึ่งอ่านเกมว่าที่ศาลวินิจฉัยเช่นนี้เนี่ย เพื่อเพิ่มแรงกดดัน ให้พลเมืองประชาชนชาวอิสราเอลเนี่ยนะฮะ ร่วมกดดัน ให้รัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ย ปฏิบัติการการทหารในฉนวนกาซาให้มันสิ้นซากและมันจบสักที เพราะว่าถ้ามันไม่จบเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่แค่คุณต้องเกณฑ์ผู้หญิงซึ่งคุณก็เกณฑ์อยู่แล้วแล้วก็มีทหารหญิงไปร่วมคุณจะต้องเกณฑ์แม้กระทั่ง Ultra Orthodox Jew ก็มันมีการอ่านเกมในลักษณะนั้นว่าศาลเนี่ย โยนปัญหานี้เนี่ยกลับมาที่รัฐบาลแล้วว่าถ้าคุณอยากจะใช้นโยบายการเกณฑ์ทหารทุกคน ถึงเวลาคุณก็ต้องเกณฑ์ Ultra Orthodox Jew ด้วย คราวนี้พอรัฐบาลเนทันยาฮูเนี่ยต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลว่าต้องเกณฑ์ Ultra Orthodox Jew ด้วยเนี่ย สิ่งที่คุณเห็นบนท้องถนนในประเทศอิสราเอลคืออะไร การชุมนุมนี่ฮะ เหมือนฝรั่งเศสนะฮะ ที่อิสราเอลเนี่ยนะฮะ Ultra Orthodox Jews ซึ่งเป็นผู้ชายออกมาเคลื่อนไหวชุมนุม ไม่เห็นด้วยคำวินิจฉัยศาลแล้วก็ต่อต้านการบังคับใช้กฎหมายโดยรัฐบาลเบนจามินเนทันยาฮูที่จะบังคับให้เขาต้องโดนเกณฑ์ทหาร ผมเล่าให้ทั้งหมดนี้ให้ฟังเลยนะฮะต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสนะฮะ มันเป็นเรื่อง ซีเรียสมาก แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ในมุมนึงอ่ะมันมีความที่มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวิธีการแก้ปัญหาในตัวมัน ไปไปมาๆเนี่ย รัฐบาลซึ่งปกติเนี่ยได้รับการกล่าวขานว่าไม่เคยเลือกปฏิบัติในการเกณฑ์ทหารเกณฑ์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนดังไม่ว่าจะเป็นเซเลบริตี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเกณฑ์หมดแต่ยกเว้นให้กลุ่มเดียวคือกลุ่ม Ultra-Orthodox Jew ถึงเวลาโดยศาลบังคับว่าจะต้องเกณฑ์กลุ่มนั้นด้วยเลือกปฏิบัติช่วยเหลือเขาไม่ได้ แล้วกลุ่มนั้นเขาเคลื่อนไหวบนท้องถนนต่อต้านการบังคับใช้นโยบายนี้ซึ่งเขาถือว่าไม่เป็นธรรม ในเวลาที่แรงกระเพื่อมสูงมากกดดันให้รัฐบาลเนทันยาฮูปิดจ็อบปิดเกมสักที มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวิธีการแก้ไขปัญหาในตัวมัน แล้วทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การที่ พรรคร่วมรัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยแหละ จะถอนตัวออกจากรัฐบาล แล้วก็ทำให้นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูไม่สามารถเป็นผู้นำประเทศได้ต่อไปซึ่งอาจจะเป็นเรื่องซึ่งดีมากซึ่งเกิดขึ้นเพราะว่าจะนำมาสู่การสิ้นสุดลง ของสงคราม ที่เป็นอยู่ ผมอ่านข่าวนี้แล้วผมวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยผมพูดจริงครับผมคิดว่าคนซึ่งแอบนั่งหัวเราะอยู่เนี่ยนะฮะคือคนซึ่งเขียน perpetual peace ถ้า Immanuel Kant ยังมีชีวิตอยู่ วันนี้เขาจะนั่งหัวเราะ และเขาจะนั่งปรบมือ เสียงดัง เฮ เพราะว่าในเวลาที่ทุกคนต้องเป็นทหารเนี่ยถึงเวลาเนี่ยนะฮะสงครามเนี่ยยุติ What an irony เรื่องนี้ คุณเรื่องหทัยบอกว่าคล้ายกับการเรียนรอดอบ้านเราไหมคะ ไม่ใช่เลยครับคือข้อยกเว้นตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่อิสราเอลคือถ้าเป็น Ultra Orthodox Jew แล้วก็ศึกษาคัมภีร์ทอราอยู่ ซึ่งหลายคนไม่ได้ไปศึกษาคัมภีร์ทอราอะไรอย่างจริงจังนะฮะเขาก็อ้างแหละว่าเขาเป็นกลุ่มซึ่งได้รับการยกเว้นเขาก็เลยไม่ต้องเกณฑ์ทหารเนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยอมรับกันนะฮะ คือการอ้างศาสนาเพื่อไม่ให้เข้าสู่การโดนเกณฑ์ทหารนะเป็นเรื่องซึ่งสำหรับผมเนี่ยเป็นเหตุผลที่ไม่ได้ผิดเป็นเหตุผลที่ถูก นะครับมันควรที่จะอ้างได้ แต่ว่าผมคิดว่าคำวินิจฉัยนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ เพราะว่ามันทำให้ โลกหรือทำให้แม้กระทั่งรัฐบาลเนทันยาฮูเห็นว่า ในมุมนึงเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ย โดนเกณฑ์อย่างไม่มีข้อยกเว้นจริงๆเนี่ยหรือเหมือนกับว่าถ้ามีสงครามแล้วก็ทุกคนจะต้องไปรบเนี่ย ภารกิจนั้นเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การผ่อนผันมันไม่ใช่การเรียนรอดอมันเป็นการยกเว้นไปเลยโดยสถานะนะฮะมันไม่เหมือนการเรียนรอดอแล้วก็ไม่เหมือนการผ่อนผันแบบเวลาคุณสมมติคุณบวชเป็นพระแล้วคุณผ่อนผันได้อะ ไม่ใช่ นะครับ ของอิสราเอลเนี่ยเขายกเว้นให้เลยเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยอันนี้แรงมาก แรงมากและสร้างปฏิกิริยาที่ไม่พอใจอย่างสูงต่อ Ultra-Orthodox Jews ซึ่งเขาถือว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขา ผมเทียบเท่ามันเหมือนกับว่า ถ้าให้เทียบนะฮะ เหมือนกับว่ามีคำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรซึ่งไม่ควรจะมีเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเขามานั่งตั้งโต๊ะแถลงสื่อสารทำไมในเมื่อประชาชนมีความ รังเกียจ เขาสูงมากผมก็ไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจเลยหรือ ว่าสถานะในสังคมของเขาเป็นเช่นไรเนี่ย แต่ว่ายกตัวอย่างสมมุติว่าในเทียบให้เห็นเนี่ย ในเมืองไทยเหมือนกับว่าสมมติศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าเป็นพระ ก็ได้รับการผ่อนผันจากการเกณฑ์ทหารไม่ได้ต้องมาเกณฑ์ ในจีวร นั่นแหละฮะ อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่อิสราเอล มันก็เลยเป็นการชุมนุมกันใหญ่หลวง แล้วแต่สิ่งที่นะมันย้อนแย้งที่สุดคือว่า มันเป็นการเอาดาบเนี่ยหันหอกหันดาบกลับไปที่เนทันยาฮูว่างั้นคุณเกณฑ์เลยตามที่เราสั่ง ศาลสั่ง ให้รัฐบาลอิสราเอลไปเกณฑ์ Ultra-Orthodox Jew ไอคนที่ปวดหัวไม่ใช่ศาลนะ เพราะว่าศาลไม่ได้มีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย ศาลไม่ต้องรับผิดชอบต่อคำวินิจฉัย ที่ทำให้คนไม่พอใจในสังคม แล้วถ้าผมขอวิจารณ์นิดนึงนะฮะไม่มีศาลที่ไหนที่เคยต้องรับผิดชอบนะฮะ กับคำวินิจฉัยนะฮะที่ทำให้คนไม่พอใจนะฮะ ไอคนที่โดนด่าคือคนอื่นนะฮะ ไอคนที่โดนชุมนุมต่อต้านคือเนทันยาฮูตอนนี้ เนทันยาฮูทำไงอะ มีหน้าที่ทำตามคำวินิจฉัยศาลไง ก็ต้องเกณฑ์ไง Ultra-Orthodox Jew เนี่ย เขาไม่ได้ชุมนุมจนแผ่นดินลุกเป็นไฟที่อิสราเอลนะฮะ คือแผ่นดินลุกเป็นไฟที่ฝรั่งเศส เพราะว่าฝ่ายแพ้เลือกตั้งทำใจไม่ได้ว่าลาแปงและบาเดล่าจะมา ผมมีคำแนะนำต่อชาวฝรั่งเศสซึ่งแพ้เลือกตั้งรอบนี้ฮะไปปรับทัศนคติฮะ ปรับทัศนคติครับ เฮ้ยถ้ารัฐประหารเมืองไทยและเสร็จแล้วคนไทยซึ่งไม่เอารัฐประหารอย่างผมเนี่ยยังปรับทัศนคติได้นะฮะ คุณก็ปรับทัศนคติได้ ถ้าพรรคฝ่ายขวาจะมา ขนาดผู้ซึ่งอพยพไปอยู่ฝรั่งเศสลี้ภัยผมคิดว่าหลายคนเขายังปรับทัศนคติได้เลยที่บาเดล่าและมาลาแปงจะชนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็น target คือ target ของบาเดล่าและลาแปงไม่ใช่ผู้ลี้ภัยจากไทย แต่จะเป็นผู้ลี้ภัยจากที่อื่น